Hi Hi ห้องเชือด The Country Room แขกรับเชิญวันนี้ค่ะเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวพระมารดาตัวให้น้องบท
Hi ห้องเชือด The Country Room ค่ะ ตัวให้นมบด
แต่บทเนี่ยต้องเป็นต่างชาติเท่านั้นนะ
แล้วก็ต้องเป็นสายแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ไปพบกับพี่รัศมีแข
รัศมีแข เย้เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อุ้มสวัสดีค่ะนิว
สวัสดีสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ลองทำโนซีมากเลย่ยู
ใช หายหัวเพิ่งไปทำใจมา
ไปทำใจเรื่องอะไร
แกอีกเลยเป็นอะไร
อกหัก
อกหักกับผัว
เดี๋ยวก่อน
อืม
ไม่ใช่
ฉันฉันที่ฉันอัปเดตล่าสุดคือเธอมีผัวแต่งงาน
ใช่มีผัวแต่งงาน
เออ
สวีเดน
อืม
แต่อกหัก
แล้ว
คือชีวิตอยากมีผัวสองคน
ได้หรอ
คืออยากทำงานเยอะๆแล้วก็ดูแลคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะผัวคนแรกมันเหมือนเป็นแบบ มันคบกันมานานละ
คู่
อ่าอ่า
สิบเจ็ด
ชีวิต
อ่าคู่ชีวิต
ปีอืม
เออ
จะไม่ได้แบบแตะต้องกันมาเป็นสิบปีแล้วอะ
จริงเหรอ
คืออะไรไม่มีเซ็ก
อืม
no sex
ไม่มีเลย
no เชือด
ไม่มี
ทำไมอ่ะเพราะว่ามันมันนานเกินไปหรือว่า
เออมันอยู่ด้วยกันนานจนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นหนึ่งประมาณหนึ่งว่าเป็นญาติที่สนิทขาดกันไม่
เออมันก็คือ
อ้าวแล้วมันไม่มีอารมณ์เหรอ
ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แขมีอยู่
อ่า
ใช่
ก็คือต้องไปลงกับคนอื่น
ไม่สิเราก็อยู่บ้านเลยช่วงนี้แขนขวากับแขนแขนซ้ายจะไม่เท่ากันนะ
อืม
คือเขาอายุเยอะกว่าเราใช่ไหม
ไม่เขาอายุยุเยอะกว่าเขาห้าสิบเราสามหกอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเขาอาจจะแค่นิดเรื่องของความรักมากกว่าใช่ป่ะไม่ได้นิดว่าต้องมีเซ็กด้วยกันอะไรอย่างงี้
ใช่ประมาณเออก็เป็นแบบคู่ชีวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่า จริงๆก็คือเราไม่อยากทำเลย ที่แบบต้องไม่มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมเรื่องมันจำเป็น
เออแต่ว่ามันต้องหาทางออกให้ชีวิต
นางรู้ไหม
อืม ยังไม่รู้ตอนนี้
แต่รู้วันนี้แหละ
แต่เราให้ชัวร์ก่อนไม่
ทำซับด้วยนะคะ
ไม่ ไม่แต่เราอยากมีไม่แต่เราอยากมีนะแต่เราอยากมีแค่คนเดียวไงเราไม่ได้อยากแบบว่า
ภาษาอังกฤษ
อ่ะถามว่าซื้อได้ไหมทุกวันนี้ซื้อได้
ได้
เออแต่มันก็ไม่ได้อยากซื้ออย่างเงี้ย
แล้วซื้อไหม
ไม่ต้องซื้อละมั้งรุ่นเนี้ยก็เห็นว่าเออไปไหนก็มีคนลากไปอยู่
อืมไม่ก็ท้าทายไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อืม อ่าอ่าอยากรู้สเปคคนไทยอ่ะที่ชอบคนไทยชอบแบบไหน
เออ ฉันคิดว่าเธอชอบใส่ฟอร์มมาตลอดเลยอะ
เออ จริง
จริงๆอ่ะไม่ได้ ฝรั่งอ่ะมันวัวเคยค้ามาเคยขี่
อ่า
เออมันเป็นของอยู่แล้วเพราะว่าฉันอยู่ยุโรปฉันฮอตมาก
อืม แล้วก็
เออ
เนี่ยไปยุโรปนะคะ
แน่นอนเออเออ
แต่งไปเถอะอีพวกแม่แม่พวกมึงต้องหลบเออเออเออถามว่าอยู่ยุโรปอะก็โอเคแต่พอมาเอเชียมันก็มันมีความคิ้วอ่ะ
ฮอต เออ แบบไหนชอบแบบไหนเกาหลี
อืม จริงๆชอบคารมชอบคนที่คารมไม่ได้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบคนที่แบบว่า คารมมากกว่า
อืม
บางทีเราหยอดเราอะไรไปแล้วแบบเฮ้ยเล่นกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อื
บางทีก็ชอบ
า
ม
เนิร์ดๆบ้างที่ดูแบบแบบเล่นมุกบ้าๆบอๆอุ้ยน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มหวานเออชอบเด็กไหมชอบเด็ก
เออประมาณนั้น ฮะ
เด็กหรือว่าผู้ใหญ่
จริงๆเลยอ่ะก็คือชอบผู้ใหญ่กว่าเพราะเราเป็นคนขี้อ้อน
อืม อยากเป็นตัวเล็กตัวน้อย
เออแต่
ตะมุตะมี
ถ้ามันเออแต่ถ้าเด็กมันมาก็ดีเราก็จะแก่นแก้ว
เออแล้วแต่ feel
อืม เออแล้วแต่
แก่นแก้
แล้วแต่ feel
feel
อยู่กับคนบูลลี่มาตลอดใช่ไหม
ใช่ดูโดนหนักมากกูแบบเพิ่งเคยเห็นกระเทยเป็นนิโกอย่างเงี้ยตะโกนว่าฉัน
ต่อหน้าแบบดังๆนี้เลยเหรอ
ตอนนั้นคือมันจะเป็นสอง part part ที่อยู่สวีเดนมันจะเป็นพวกเอ่อ เหยียดเหยียดแบบเงียบๆที่นู่นเราไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า
อืมอืม
เออ
เขานิ่งๆเขาไม่ค่อยแสดงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็จะไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เมืองไทยอย่างเงี้ยโผงผาง
อืม
ตะโกนออกมาอย่างเงี้ย
แล้วเรา
อืม
เออ
ทำไงอ่ะ
แรกๆตกใจ
อืม
อืม
ตกใจแบบหึ จริงเหรอวะแบบเฮ้ยทำยังไงดีก็ sad sad ถึงขั้นแบบไม่อยากมาเมืองไทย
อ
ไม่อยากกลับมาเ
ืม
อืม
พราะมาแล้วรู้สึกว่าแบบ รับไม่ไหว
อืม
ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ
เออเราอยากรู้ถึงเนี่ย เรามีลูกใช่ป่ะถ้าเกิดว่าลูกเราอ่ะโดนบูลลี่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเราควรจะสอนลูกยังไงให้เขาแบบว่า ไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นปมอ่ะ
เอาจริงๆเราต้องบอกว่า สิ่งที่เราสอนลูกก็คืออย่างถ้าปกป้องเงี้ยแค่จะบอกเลย
อืม
อืม
โลกไม่ได้สวยงามในบ้านน่ะมันสวยงามเ
อืม
อืม
พราะว่าวันเรารู้จักกันเรารักกันเรามี relation เราหวังดีต่อกัน
อืม
แต่พอ you ออกไปข้างนอกอ่ะ you เป็นคนอื่น
อืม
ไม่ได้พ่อแม่คนอื่นที่ต้องมารัก you ด้วยเพราะฉะนั้นให้เขารู้ว่าโลกอ่ะมันมีหลายอย่างมันไม่ได้
ใช่ โลกความเป็นจริง
มันไม่ได้สวยงามมันไม่ได้อะไรมันจะมีวันหนึ่งถึงแม้
ใช่
you จะคิดว่า you หน้าตาดีแทบตายแต่ถ้าเขาเดินมาแล้วเขาบอกว่าโอ้ แบบหน้าตาเหี้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันมีหมดเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
ให้เขาแบบ get ready สำหรับสิ่งพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมคนไม่ดี
อืม
อืม
ก็ไม่ต้องไปคบไม่จำเป็น
ใช่ก็คือเออไม่ได้ให้เสพเรื่องราวที่แบบว่าเนี่ยมันมียิงกันนะฆ่ากันนะบูลลี่เอามีด
อืม
อืม
แทงกันแต่ให้รู้ว่าเนี่ยมันมีคนพวกนี้
อืม
อืมอืม
อยู่
อืม
อืม
ต้องอยู่กับความเป็นจริงอะเนาะต้องไม่ให้เขาแบบว่าลาเวนเดอร์อะเนาะเออ
ใช่ก็อยู่กับความเป็นจริงใช่ มันมันมันก็เลยแบบเออแต่ถามว่าอย่างอยู่กับพี่หอมอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ได้บูลลี่กันนะคนจะอย่างเจอพี่หอมอ่ะอุ้ยอีแก่อย่างเงี้ยเออเราฮักคือแต่นางเข้าใจเจตนาว่าจริงๆอะบูลลี่อะบางทีไม่อยากให้ใช้พร่ำเพรื่อ
อ่า อ่า
อืม
ให้ดูที่เจตนา
อืม
มันคือเจตนาบวกกับมารยาทมันบวกกับการพูดคุย
อืม
อืม
เราเจอคนที่ไม่รู้จักครั้งแรกเราจะคุยกับเขายังไง
ใช
อืม
่
แค่นั้นคือมันเป็นเรื่องแบบเส้นบางๆแค่นี้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าง่ายๆเลยแค่แค่รู้ว่าไม่มีอะไรจะพูด
อืมอืมอืม ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดเออสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องพยายามเป็นสนิท
สบาย
เออไม่ต้องมาทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าคะอะไรไม่ต้องพูดดำขึ้นไหมคะอีควายเรื่องของกูอย่างเงี้ย
เออ สวัสดีค่ะ สบายดีไหม
เออ
ลูกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่
มีโอกาสเจอกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะใช้ basic แค่นี้พอไม่ต้องมาแบบว่าเยอะแยะ
อืม detail เยอะเออ
เออมากมายอะไรอย่างเงี้ย
หรือแบบบางทีเจอลูกเราอุ้ยทำไมผอมแบบนี้ล่ะลูกไม่กิน
เออเออ
อืม
กูให้ลูกกินข้าวทุกมื้อแต่มันก็ต้องยืดไหมหรืออะไรแบ่บ
เออ ใช เด็กมันก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออไปดูแลพ่อแม่มึงค่ะกูเหนื่อยเออ
เอ อ
อย่างตอนนั้นถ้ามีข่าวอะเรื่องว่าโดนไฮโซทำร้ายมันทำให้เรากลายเป็นเรื่อง panic นะปะ
ตกใจ
อืม
วันนั้นอ่ะอันนั้นน่าจะตกใจที่สุดในชีวิตละแม้กระทั่งขับรถเข้าซอย
เราก็กลัวระแวงไปหมด
ที่บ้านแล้วแบบต้องซอยต้องโล่งมีมอไซค์ไม่ได้
หรอ
แบบส่งใครมาหรือเปล่าเราคิดอย่างนี้เลย
อืม
เออเออ
ด้วยความ
อ๋อ
เออ
ด้วยความเราคิดว่าอยู่เมืองไทยอ่ะเราก็พูดตรงๆอ่ะไฮโซมีอิทธิพลอำนาจเข้าบ้านไม่ได้
อ่าอ่าอ่าอำนาจนู่นนั่นนี้อ่า
โอ้ย สงสารตัวเองมากเลย
ไหนเล่าซิอ่ะอยากรู้อยากรู้
พี่อุ้มรู้ไหมนิว นอนอ่ะซื้อกระจกอีเกียมาสูงสองเมตรอ่ะกว้างแปดสิบอ่ะนั่นแหละนอนอ่ะยกกระจกอ่ะไปกั้นประตูห้องนอน
อืม
ทุกคืน
เพื่อถ้าแบบใครเปิดเข้ามา
กลัวมีใคร
ใครเปิด
แล้วมันล้มแตก
เปิดเข้ามา
เข้ามาแล้วแบบหลอนอยู่ในบ้านก็อย่างที่บอกแหละทุกอย่างซอยอ่ะมอไซค์เข้าไม่ได้
อื ม
อืม
คือแบบต้องรอถนนแบบซอยในบ้านโล่งแล้วถึงจะแบบอันเนี้ย
นานไหมอ่ะ
ขับรถอย่างเงี้ยคนขี่มอไซค์ใส่หมวกกันน็อกมา
อืม
เริ่มแบบอ่ะผ่อนไม่สู้เริ่มแบบ อย่างเงี้ยหนีไปทะเลเป็นอย่างนั้นแล้วแบบพังมันพังถึงแม้กระทั่งแบบทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับสามีนะ
อืม
กับเพื่อนฝูงกับพี่หอมแบบร้องไห้คือแบบ
อืม อืม
พี่หอมชีวิตกูจะยังไงกูแบบมัน lost ไปเลยอ่ะเออมัน
อืมอืม
มันรู้สึกว่าอะไรรู้ปะด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศด้วยแหละ
อืม
พอเรามาเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เราไม่เคยเจอที่เมืองไทยนะมันรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
อืม
อืม
privacy
อืม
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 เออแล้วเรื่องการจัดการอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันซึ่งมันซับซ้อนมันยากคือแขเป็นคนที่อยู่ดีไปแจ้งความไม่เป็นอะไม่รู้ว่าอะไรคือแจ้งความ
อืม
อ่า
ไปนั่งพูดด้วยภาษาไทยที่แบบคือไม่รู้เรื่องอ่ะต้องพาเพื่อนไปด้วย
อืม
อ่าอ่า
อย่างเงี้ย ด้วยความที่เราแบบว่าภาษาไทยเราก็ไม่ค่อยแบบอันเนี้ย
อ่า
อืม
เออมันเลยทำให้ชีวิตแบบแม่งลำบากแล้วแบบ
อ่า
กว่าจะฟ้องกว่าจะแบบ
อืม
ทำตามกฎหมายกว่าทำแบบลำบากยืดเยื้อเหนื่อยจนรู้สึกว่า เอาจริงๆนะถ้าพูดจากใจเลยนะเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยหลายๆคดีที่เรามองแม่งปัญหาไปอยู่ตกที่ผู้ถูก
อืม
อืม
กระทำอืมมากกว่า
อืม
มันเหมือนแบบบางทีเหมือนรู้สึกแม่งกฎหมายปกป้องอีผู้กระทำอ่ะ
อืม
เออจนเราแบบขนาดขนาดเรามีหลักฐานอะไรครบหมดแล้วก็ยังแบบเฮ้ยแบบ
อืม อ่าอ่าอ่า ทำอะไรไม่ได้เออ
เออทำทำแบบทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็จบด้วยการที่เราต้องปล่อยวางเรามี
อ่า
อืม
ความรู้สึกเราต้องเมตตา
อืม
เออถ้าเราอืมพอเราเมตตาปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเราเราเออมันสบายใจ
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
เงี้ยแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตแล้วทุกวันนี้เราก็เออกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมได้ขับรถบ้านไม่ได้ระแวง
หายยังหายเป็น panic ยัง
หายละ
หายแล้ว
อืมหายแล้วหายแล้วอันนั้นตกใจแบบกลัวมากๆอะไรเงี้ยก็ก็โอเค
อืม
ตอนนี้ก็ hurt แทนเฉยๆ
อืมตอนนี้ก็เสียใจ
ไปเรื่องผู้ชายดีกว่า
เดี๋ยว
เออ
เออ
อ่ะเห็นบอกว่ามี plan จะกลับไปใช้ชีวิตกับสามีที่สวีเดนแล้วตอนนี้คือยังไงคะกลับไหม
ก็อยากนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะพอเรามันคิดจะมีผัวสองคน
ก็คนที่เราชอบอยู่ที่นี่ไงมันก็ต้องอยู่ที่นี่
เธอคนเรามันคิดจะมีผัวสองคน
เรามีโลกสองใบเหรอ
ฮะ
เอ้ยค่ะเอออยากรู้มันได้จริงๆปะมีโลกสองใบอะ
เพราะมันอยู่คนละที่กันไง
มันคงอยู่คนละที่มันเลยได้แต่ถ้าแบบว่าจะเอาใบที่สองเนี่ยกลับไปอยู่สวีเดนต้องหย่ากับผัวที่นู่นก่อน
เออ
อ
เออ
หย่ากับผัวเพื่อที่ให้ตัวเองโสดแล้วเพื่อที่จะแบบว่าทำเรื่องโอเคเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ดีเฮ้ยมึงอะไรเงี้ย
่า
อ่า
แต่บางทีอะเนาะเออ
เติมเต็มหัวใจอะเนาะ
เติมเต็มเรื่องนั้นด้วย
เราเป็นคน น
เติมเต็มเรื่องนั้นด้วย
เราเป็นคนคัน เราเป็นคนคันเราชอบกินเจลลี่
คืออะไรอ่ะ
เข้าใจไหม เราก็จะแบบเออเราก็จะมีอารมณ์แบบว่า
อ๋อ
บูวาของเรา
feel feel
อ่าอ่าอ่าอยากได้แบบตรงงานเราเจ้าชู้ไหมจริงๆแล้วเราอะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ เออ มาก เออ
แค่ไหนยังไงเล่า
ครับ
เต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบให้เท่าไหร่
ส่วนมากส่วนมาก
เออ
ไม่ส่วนมากผู้ชายเขาจะใช้ว่า เจ้าชู้แต่ถ้าเป็นว่าคัน
อ่ะ คันกีคันกีเออ
เออนะ ถ้าสิบเหรอ
สิบ
ให้สิบสาม
ว้ายคันกีขั้นสุด
ก็คนมันสวยอ่ะให้ทำไง
เธอเป็นรุกหรือเธอเป็นรับอะ ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ส่วนมากก็ฉันเจอฝรั่ง ฉันเจอฝรั่งมันจะตำฉันอย่างเดียว
อ่า
เอออีตัวใหญ่ๆเนาะแบบ
อ่า
แน่นๆเนาะ
อ่า
รัศมีตูดแน่นๆอิ๋วแทนเนี่ยบิกินี่ลายอ่ะ
อ่า เอ้
มันจะตำอย่างเดียวนะโอ้โหอันเท่าแขนบางที
ย โอ้โห
แล้วถ้าไม่จูบเจ็บไหมอ่ะ
เจ็บไหมอ่ะ
ฮะ
เจ็บมากไหมอะ
เราจะไม่ดูถูก ตัวเองค่ะ
เราสู้
เราสู้อย่างเงี้ยเออเราก็ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็
เราได้หมดทุกขนาด
ถามแบบคนไม่รู้เยอะมากเลยนะว่า
อ่า
คนเรามันจะสามารถสำเร็จความใคร่ได้ที่ตูดได้จริงๆเหรอ
ได้
ผู้หญิงได้ไหม
ได้
ถ้าทำเป็น
จุดไหนอะ
เอาจริงๆนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับจุดไหนมันอยู่ที่ สำหรับแขนะส่วนตัวที่ผ่านมาประสบการณ์แค่เรารู้สึกแค่ว่าเซ็กส์น่ะ
อ่า อืม
ถ้าเราผ่อนคลายอ่ะเราไม่มีกังวลเลยมันจะได้หมด
หรอ
อืม
มันตูดอย่างเงี้ยเก่งๆขมิบเงี้ยมันก็แทงไม่เข้านะมันต้องค่อนข้างอย่าคิดเยอะอย่าคิดว่ามันจะเจ็บมันอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ work เลย
ไม่ได้อ่ะ
แล้วมันมีจุดเสียวไหม
มันคิดไม่ได้อะ
ฮะ
มันมีจุดเสียวเหรอในรูตูดเราอะ
มีสิโอ้โหบางคนจะแทง
เขาบอกว่าเส้นประสาทมันเยอะใช่ไหม
กระเพาะฉี่กระทุ้งมาสิมือโอ้ยแบบ
เจ็บ ทำก็รู้สึกเจ็บ
เออ
เคยเจอใหญ่จนแบบไม่ไหวไหมแบบใหญ่เกิน
เออ
เออขอร้องให้หยุด
ไปเชี่ยกูไม่เอาอย่างเงี้ยเออต้องขอร้อง
ก็ไม่มีนะก็ผ่านมาหมดนะ
ก็สู้ตาย
ก็สู้ที่ผ่านมาก็ได้หมดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเจอเล็กๆอ่ะ
ฮะ
เจอเล็กๆอ่ะ
หันไปค่ะ
ไปทำเอง
เออ ไม่เคยมีนะเอาจริงก็เล่าไปเลยก็ได้เพราะว่า
เออ เออเล่าไปเลย
ก็เคยมีนะบางทีแบบเราก็มีไปแบบสามคนบ้างอันนี้ก็เคยประสบการณ์
ทรีซัม
แบบแต่ว่ามันจะเป็น part ที่แขกันนี่จับมือกันแล้วจะกระทำอีกคนหนึ่ง อย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่อยู่ดีๆอีกคนนั้นอีกคนที่จะร่วมกันกระทำกับจับเราอย่างเงี้ยแล้วก็พลิกอย่างเงี้ย
เป็นผู้ถูกกระทำ
เออแล้วเรากลายเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะเราก็แบบเฮ้ยเออ เราไม่พร้อมเลยอ่ะเออประมาณนี้เราก็แบบเอ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
มากสุดคือ threesome เคยมากกว่านั้นปะ
ยังไม่ถึง
อืมอยากลองไหม
โอ้สองร้อยซ้ำเลยไหมล่ะถ้าพูดกันเลย <laughs> มันก็เกินไป
ทรีซัมมันรู้สึกยังไงหรอมันสนุก
เออ มันก็
เออมันยังไงอะ
มันก็จะจอยมากกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนคนมาเจอกันแล้วก็แบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใจจอย
ไม่ต้องรู้จักอะไรไม่ต้องรู้จักมักจี่
เออ ใช่บางทีเราเจอลูกค้าคนจีนอย่างเงี้ยไปกับเขาอย่างเงี้ยเออเพื่อนเขา
ลูกค้าคนจีน
เพื่อนเขานั่งดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมีหมด
อ่า อ่าอ่าอ่า
เนยอีแขมันเปรี้ยว
ตัวแม
เออเปียตัว
่
อืม
แม่ตัวมารดา
นี่
เพื่อนเพื่อนก็นั่งดูถ้าเป็นแอบหลับตอนแรกแล้วก็ดิ้นกูเห็นดิ้นในผ้าห่มอ่ะกูบอก
จริง
ไม่ต้องมึงมานั่งดูเลยมึงมาดูเลยจ้าเออ
ได้ข่าวว่าเธออะไปซื้อกินที่ต่างประเทศมาเหรอ
ไม่ต่างประเทศไม่มี
มีคนกระซิบบอก
ไม่
ซื้อที่ไทยเท่านั้น
ต่างประเทศต้องซื้อฉัน
เออเลิศ อยู่เมืองนอกเขาสวยสวย
ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ ฝรั่งต้องซื้อ
คือเธอไปหยิบเงินเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
เธอไปหยิบเงินเข้ามาด้วยเหรอ
อันนั้นโจรค่ะดิว อีดอกนั้นมิจฉาชีพค่ะเออ
คือเธอฮอตมากกว่าจะเป็นเมืองนอกถูกไหม
อยู่ต่างประเทศก็จะฮอตด้วยความเป็นผิวอะไรอย่างเงี้ยกระดีกระดาฝรั่งจะชอบอย่างเงี้ย
ปัด อ่า อ่า
อืม
บางทีไม่จำเป็นต้องเกย์ด้วยเหมือนเอ่อ slumber hostel ที่ป่าตองเงี้ย
อืม
นั่งนั่งอยู่กับเพื่อนไม่ทำอะไรแหละขัดผิวแต่งน่งแต่งหน้าก็เตรียมไปเที่ยวมันก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นมารวมกันอยู่ดีก็มีตัวใหญ่ๆเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็นั่งมองหน้าอย่างเงี้ย
อืมก็ได
อืมไหนมองไงอืม้
เลยเออ
เออตอนแรกเดินเข้ามาเราก็หันไปแบบ
อืมทำหน้าแบบ
เออ
innocent
อะไรหรอ
ผู้ชายจูบเลยจ้า
อุ้
อื
ซ้อม
ย
ม
ทำหน้าบ้าง
แซ่บอะ
จริงก็อย่างเงี้ยก็แบบอะไรเออ
ลอยหน้าลอยตา
เออ
เออ
เอาไงเอาไงอย่างนี้เหรอ
เออเอาไงผู้ชายจูบเลยค่ะกีต้รงโฮสเทลเลย
เอ ย อืม
เสร็จแล้วก็สวยแบบนั่ง
สวยมากเอ้ยเป็นคนสวยอ่ะ
ไม่สวยแบบนี้
อ
เ
อ่ะ
ืม
ออ
เห็นว่าเลือดสาดเลือดสาดที่ไต้หวันมาด้วยเหรอ
เลือดสาดคืออะไรวะ
ฮะไม่มีเป็นอุบัติเหตุเฉยๆ
ทำอะไรมา
อุบัติเหตุอะไรอ่ะ
คือเลือดเลือดตรงไหน
เออ ก็คือมันเราก็ไปเจอคนไต้หวันแหละเออก็เขาก็สู้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม แล้ว
เนี่ยหันเลยอะ
แล้วยัง
สู้อะไรวะ
เอออีอุ้ยอะคือเขาก็มากับเพื่อนด้วยคนนึง
อืมอื ม
เอออีฟิลเพื่อนดูอะไรเพื่อนนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ให้กำลังใจอย่างเงี้ยแล้วตัวเล็กๆอะตัวรู้สึกประมาณตัวแค่นี้มั้ง
อืม อืม เอาจริงเหรอ
เออใส่แว่นเนิร์ดๆแบบตีๆแล้วแบบ
เราสู้ สู้เรา
โอ้ตัวแดงเป็นลูกหนูเลยแล้วเราแบบ เออสงสารนาง
นึกภาพออก
เราก็จะเอายังไงมันไม่เข้าอ่ะเออเราก็แบบ
เออทำไง
เอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
นางก็ฉีกเลยเหรอฉีกขาด
เออเราก็เลยนั่งโซฟาอย่างงี้
อืม
นางก็เลยคล่อมเราแล้วนางก็หนึ่งสองสามแล้ว
ว้า
เข้าไปเลย
ย
เออ
เจ็บ ไอ้ยนางก็เลยสาดเลย
หมูตัวแดงหน้าแดงไปหมดเลย
เอ้ยสงสารอ่ะเราไปต่อไหม
เออ โอ้ต่อสิฉันก็มีอารมณ์แล้ว <laughs> ตอนนั้น
โอ๊ ย เขาร้องบอกขอหยุดไหม
ก็ตกใจเหมือนกันไงว่าเออก็ร้องจังเลยแต่ทำไมไม่ให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็
นางก็พยายามนางก็สู้
อ๋อก็พยาย
อืมเขาก็
เนาะนาง
าม
สู้เขาก็
สู้
อดทน
เอ
สู้เราก็เออเออเออก็เออสู้สู้ก็เออให้มันจบจบไป
อ เออก็เรียบร้อยวันนั้น
อืมก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถอดออกมาแล้วมันเลือด
โอ้ย
นี่ได้ปะ
อืมก็
ก็เต็มขาเลย
อืมมันก็สงสารเขาอะแต่เราก็ แต่หลังจากนี้เขาคงสบายขึ้นเดี๋ยวเราไม่
คือถ้าไปบ่อยเดี๋ยวมันก็จะแบบชินใช่ไหม
เออเออเราอาจจะเป็นแบบ
เออผู้เบิกทางเอ
ผู้เบิกทางให้เขาเอ อเป็นผู้เบิกทางเบิกทางผู้เปิดทางให้เขาอะไร
อ ลูกหนูตัวแดงๆเอ็นดู
เราถือว่าไม่เราถือว่าเราได้บุญในเรื่องพวกนี้
คือรู้ไหมเนี่ยตอนนั่งคุยกับแขกคือครูคิดถึงแต่เคแขวตลอดเวลาเลย ท่าที่มึงนั่งอย่างเงี้ยแล้วแบบมันแข็งขึ้นมาบอกว่าแบบใหญ่มาก
เออ ไม่มี
โอ๊ย
โอ้ย
เฮีย
เออ
เออแล้วเคยมีฝรั่งผู้หญิงมาจีบบ้างไหม
เออ
อุ๊ยเราเป็นพวกเราไม่ใช่มักเกิลถ้าในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
มาก็ เรื่องเลือดสี่คอน
เออนางเราไม่ใช่มักเกิลเราเป็นเกย์เลือดบริสุทธิ์
เห็นชัดเจนอยู่แล้ว
เราไม่เคยแบบผ่านผู้หญิงเลย
อื
เออไม่เคย
แต่มีผู้หญิงเคยมาจีบเราไหม
มีฝรั่งแล้วง้างมือตบด้วยจะมาจูบบอกโน่ บอกจะมาจูบอีกบอกฉันเป็นตุ๊ด
เออ
บอกไม่หยุดจะกูง้างมืออย่างเงี้ยฝรั่งโอเค
เออ
อย่างนี้เลยจริง กูง้างมือถ้ามึงเข้ามามึงตบอีกนะ
อะไรมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วทั้งว่าเธอเป็นแต่มันจะกล้าเข้ามาได้ไง
เออ
แต่บางทีเขาก็เ
วะ
เมาเหรอ
อาจริงๆอ่ะถ้านิ่งๆอ่ะ บางทีหนวดขึ้นหน่อยอ่ะ
อืม
รอ
อ๋
เออถ้าไม่กระดี
อ่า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 
อ
กระดาถ้าแบบอย่างเงี้ย
อ่า เออแรปเปอร์แรป
เออมันแมน
รอ
เปอร์สไตล์แบบแร
อย่าพูดถ้าไม่
เออ
ปเปอร์
พูด
เออถ้าไม่พูดพอพูดปุ๊บว้าย แล้วมีอีกนะนั่งรถไฟอ่ะจากโคเปนเฮเกนจะไปกินเหล้ากับเพื่อน
อ่า
ชนีฝรั่งเดินมาได้โปรดนะเธอบอกฉันได้ไหมเธอพูดสิว่าเธอไม่ใช่เกย์
อ
เธอืพูดสิว่าเธอไม่ใช่เกย์
มอืม
อยาก
อืม
Please tell that you are not gay นางถามอย่างนี้
เออ
นี่ก็เลยหันไปว่า Yes I'm gay very gay ชนีฝรั่งว่า
เออแซดเลย
เออแฟน
แสดงว่าของของเรามันดีมากเลยใช่ไหม
ฮะ
ของเรานี่ iPhone Pro Max ป่ะ
ไม่หรอก
เลยเกิน
ไม่มี
ขอดูหน่อย
ไม่มี
ขอจับหน่อย
จะไปจับไม่มีโอ๊ยอีนิวอีบ้า
ทำไมอ่ะ
ยิ่งขอจับยิ่งโหดเออ
หรอนี่ก็ชอบแบบจับของเพื่อนเกย์บ่อยมากเลยอ่ะขอจับหน่อย
วุนี่ไม่ได้อันนี้ผู้หญิงมันอีจียอนเคยครั้งหนึ่ง
เออ
อืม
ทำไม
เอานมนั่งอยู่มันเปิดเสื้อ เออ
จะอ้วก
เนี่ย
จะอ้วกใช่ไหม
อีแขนหน้าซีดหน้าซีด
จะเป็นลม
พี่อุ้มหน้าซีดอะไรอย่างเงี้ย บอกจีอย่าทำแบบนี้อีกนะจะเป็นลม จริง
จริงฉันมีเพื่อนอย่างเงี้ยแก้กวางฉันแก้ผ้าแต่ต่อหน้ามันจะอ้วก
แบบ พี่หน้าซีดเลย
มันรับไม่ได้
พี่เกดอย่างเงี้ยไปแกล้งทีเปิดใส่อย่างเงี้ยใส่กินใส่บิกินี่ไงมึงแกล้งกูเหรอได้อีแขอย่างเงี้ยหน้าซีดเลยบอก
อืม อ่า
จะเป็นลมสู้ไม่ไหว
ของเธอคือไซส์แบบ
ไอ
ปกติพื้นฐานของคน
ปกติมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หวือหวา
ดูตัวเขาสิใหญ่ขนาดนี้
บางทีตัวใหญ่ก็ไม่ใช่นะบางทีตัวใหญ่เล็กก็มี
ไม่แต่เผ่าพันธุ์เขาไงชนชาติ
อืม
ขอดูเลย
มันจะมาดูได้ยังไงไม่ให้กันดูอยากดูไปถ่ายพี่แจ็คนู่น
เอ
มีรูปไหมมีรูปมาถ่ายรูปไหมบ้างไหมถ่ายรูป
อ
อีแจ็คก็มี
ของเธอในโทรศัพท์เธออะ
ไม่มี
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อหรอกต้องถ่ายส่งไปให้ผู้ชาย
มึงตายถ่ายส่งผู้ชาย
ถามว่ามีไหมก็มีอะไรเงี้ยแต่หลุดไปก็ไม่ได้อายจ้ะ
เออ รู้เรื่องพอเรื่องนี้พอได้แล้วไปเล่นเกมเถอะเราเยอะแล้ว
เออ
เออเล่นเกมกันเถอะเล่นเกมเปิดจู
เออ ไป อ่ะเกม
ลิ้นเป็นเหตุ
ลิ้นเป็นเหตุ
สังเกตได้
สามสอง
ได้เลยเหรอ
พูด
อืม
อันนี้พูด
เออพูดได้ไหมพี่จี้
พี่จี โอเคได้ไหม
พูดได้ไหมพี่จี้
อ่า
ไอ้เชี่ย เรียนสัตว์
อะไรอะ
อะไรดีอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีอะไรดีอะไรดี
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
โบ๊อะไรดีพี่
แม่ระวังน้อง
แหละ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี กินเลยก็เลยหัว
มึงสิมึงสิอีกระเทย
ฮะ
มึงสิอีกระเทยอีกระเทยอีกระเทย
มึงตีกันเลย มึงตีอีกเลย
อีเหี้ยทำไมเยอะจังวะ นายเนี่ย เหรอ เหรอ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 อันนี้เหรอเหรอ
พนมพนมอะไรวะ
เหรอ
อ่า
เหลืออะไรอ่ะ
นี่นะอะไรนี่นะ
นม
นี่นะเหรอนพพร
นี่เหรอ
นี่นะ
นี่น่ะเหรออะไรนี่น่ะเหรออะไร
นี่นะเหรอ
นพพร
นกอะไรนกนภา
นพพาเออ
ทิชชู่
นพพลนพพล
อีแหละ ก็คือผมกูอร่อยมากกับการกินวิปครีม
คนเรียนเลยอ่ะ หมดแล้ว
เย้
โอ้ย
พวกเราทำสำเร็จเพราะฉะนั้นสมองหมูที่เราจะต้องกินนะคะโปรดิวเซอร์กินค่ะ ทีมงาน
อีตัวเนี่ยกินน่ะต้องกินค่ะ
ตัวคิดกินเลย เอามาเดี๋ยวนี้ ให้กูเล่นแต่ละอย่าง
ทำไมถึง
มันต้องโดนลงโทษ
ใครสั่งใครสอน
ไม่เอาสมองหมู
เอาสมองหมูมาเอาสมองหมามาค่ะไม่กินสมองหมูฮะ
เราไม่ได้เตรียมกันไว้แบบนี้
อืม
ไม่ได้ในเมื่อพวกฉันชนะแกต้องโดน
ไหน ไหนสมองหมู
อีจะอ้วก เฮ้ยเขาต้มมาแล้ว เชี่ยแค่กูจะกือ
เอาเอาเอา
เอาเร็วๆ
ขนาดมึงยังไม่รอดโอ้เหม็น
มานี่
ดูขนาดมึงยังหนีเลยจะให้พวกกูกิน
เออมานี่เลยนางโบนัสมันชื่อนางโบนัส
โบนัสแกก็ต้องโดน
เร็วๆ
นิ้วแล้ว
มาเร็วๆจับมา
ไหมอ่ะขอ ขอน้ำก่อนขอน้ำ
มึงอมน้ำส้มสายชูแล้วก็กินน่ะ
ไม่ไม่ต้องเป่า เป่าไว้ด้วย
มองฉันมองไม่ได้โอ้
ขอน้ำก่อนขอน้ำขอน้ำก่อนได้ไหม
เร็วแล้ว เออเดี๋ยวให้นะกินก่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เคี้ยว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 ม้วน
เยี่ย ม้วนออกมามันม้วนออกมา
เคี้ยว
นี่เราจะมาให้พวกกูกิน
พี่แขฝากผลงานหน่อยจ้า
ฝากผลงานค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะมีละครละครผลงานก็ติดตามได้เลยทาง อินสตาแกรม เวลาเรามี <laughs> เวลา
ขายของไปไหม
เวลาเรามีงานมีอะไรเราก็จะอัปเดตแล้วก็ฝากบวยรัศมีแขด้วยซื้อได้ตามเซเว่น
เฮ้ยบวยเลิศมาก
อร่อยมาก
ใช่เซเว่นเซเว่นซื้อได้หมดเลยตอนนี้แบบซองซองละยี่สิบบาทอีนิว ก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะฝากขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะห้องเชือดค่ะกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากค่ะ